สำหรับคนที่อยากมีที่ดิน แล้วก็ไม่มีคนดูแลไม่ต้องไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ก็คือให้ตัดไปได้เลย
ครับ ครับหลายๆคนก็ที่มาซื้อบางคนก็จะซื้อเก็บไว้เก็งกำไรแล้วก็ฝากขายก็ได้ครับ
ค่ะ เพราะว่าที่ดิน
คือแล้วตอนนี้ราคายังจับต้องได้เลยราคาก็จะ
หลักแสน
ใช่ครับราคาจะดีดตัวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะที่ก็จะมีน้อยลงน้อยลงครับ
คิดอะไรกับเขาปะเนี่ย
ขอเปล่าเลยครับทำเพื่อ
เอาไม่ได้คิดเหรอ
เพื่อลูกค้าครับ
อ๋อทำไว้ให้ลูกค้านะคะ ไม่ได้ไม่ได้ทำไว้ให้ซาร่าใช่ไหม
ก็จะมีหนึ่งไร่สองงานไร่ครึ่งครับ
หนึ่งไร่สองงานนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีแปลงสองร้อยตารางวา
สองร้อยตารางวาให้ผ่อนได้สี่สิบงวดเลยครับ
ผ่อนได้ถึงสี่สิบงวด
ใช่ครับตอนนี้ราคายังจับต้องได้ครับราคาถือว่าไม่สูงครับ
เปิดเท่าไหร่คะ ไหนๆก็คุยเรื่องราคากันแล้ว
ราคาสองร้อยตารางวาผ่อนสี่สิบงวดคือรวมดอกเสร็จเรียบร้อยอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะซาร่านะคะก็อยู่ตรงซอยหนึ่งใต้นะคะ ตำบลนิคมกระเสียว อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ วันนี้นะคะก็มีที่ดินแบ่งขายเด็ดๆอีกแล้วนะคะ โดยผู้จัดที่ใจดีมาก โครงการที่ซาร่าพามาดูวันนี้นะคะ มีทั้งเงินสดแล้วก็ผ่อนยาวๆได้ถึง สี่สิบ เดือนนะคะ ถนนในโครงการกว้างมากนะคะ กว้างถึง แปด เมตรเลยทีเดียว ไปค่ะ เดี๋ยวซาร่าพาไปรู้จักผู้จัดหนุ่มหล่อไฟแรงนะคะ สวัสดีค่ะช่างดำเจอกันอีกแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้โครงการที่เท่าไหร่คะ
อ่าอันนี้โครงการที่สิบสี่ครับ
โครงการที่ สิบสี่ นะคะ
ครับโครงการที่สิบสี่
วันนี้มีกี่แปลง
อ่าวันนี้ก็จะมี
เก้าแปลงเหมือนเดิม
ทั้งหมด เก้าแปลงเหมือนเดิมครับ แล้วก็จะมีล็อกสองร้อยด้วยครับสองร้อยตารางวา
มีล็อกสองร้อยตารางวา ได้ข่าวว่ามีเงินผ่อนด้วย
ใช่ครับ มีเงินผ่อนด้วยครับ
แปลงนี้พิเศษ พิเศษมากๆ
ก็ได้มีก็จะมีวิวเข้าให้ให้ดูนะครับ แล้วก็จะมีรั้วลวดหนามสามด้าน
แล้วก็รั้วคาวบอยหนึ่งด้าน
รั้ว อ่ารั้วคาวบอยจะมีด้านเฉพาะด้านหน้าตรงนี้นะครับ
เฉพาะด้านหน้านะคะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมที่ดูแล้วนะคะ อยากได้รั้วคาวบอยสี่ด้านเลยเราจัดให้ได้ไหมคะ
จัดได้ครับ ก็คุยกันครับเพราะว่าผมผลิตเองอยู่แล้วครับรั้วคาวบอย
จัดได้นะคะ เป็นช่าง
เป็นตั้งติดตั้งพร้อมเลย
เป็นช่างอยู่แล้วนะคะ ช่างดำ
ครับ
ถนนที่เราเดินในโครงการนะคะ เป็นถนนกว้าง
แปดเมตรครับ
กว้าง แปด เมตรหน้าใหญ่มากๆ
ใช่ครับ
เป็นโครงการที่ถนนใหญ่มาก แล้วก็มีการบดอัดอย่างดีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับนี่บดอัดอย่างดีเลยครับ
ใช้รถอัดถนน
ใช่รถบดรถบดอัดเลยครับ
ใช้รถบดอัดแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้ที่เรามาถ่ายกันก็บรรยากาศจริงไหม
ของจริงเลยครับ
ไม่ได้เมคนะ
ไม่ได้ไหมเลยครับที่ของจริงเลย
อันนี้คือบรรยากาศจริงนะคะ
ใช่ครับ
กำลังบดอัดถนนอยู่นะคะ
ครับ
การบดอัดถนนก็มีกี่ขั้นตอนคะ
ก็แต่แรกก็จะมีรถเกตรถเกตมาก่อนครับ
เกตที่ก่อน
เกตที่ก่อนแล้วก็ปูด้วยหินคลุกแล้วก็มาด้วยบดอัดใช้รถน้ำแล้วก็รถบดอัดเลยครับ
ค่ะ ใช้รถน้ำฉีดแล้วก็บดอัดทำไมต้องทำดีขนาดนี้คะ
ครับ ก็ลูกค้าครับสำคัญครับ
ถนนจะได้ไม่พัง
ใช่ใช่ครับ
จะได้ไม่พังง่ายแล้วก็
รับรองได้เลยว่าในนิคมกระเสียวโครงการของผมเนี่ยถนนแปดเมตรนี่
หายากนะ
ชัดเจนเลยครับ
ก็คือถนนที่กว้างแปดเมตรนะคะสำหรับโครงการแบ่งขายที่ดินเนี่ยถือว่าน้อยส่วนใหญ่จะเป็นหกเมตรใช่ไหมคะ
ใช่ครับส่วนใหญ่จะเป็นหกเมตรครับ
แต่อันนี้คือให้จุกๆไปเลยแปดเมตร
แปดเมตรครับ
อ่าแล้วก็ที่นี่มีกี่แปลงบ้างคะมีแปลงละกี่ตารางวาบ้าง
อ่า ก็จะมีแปลงที่ใหญ่ที่สุดก็คือสองไร่ครึ่งครับ
สองไร่ครึ่งจะอยู่ท้ายที่ดิน
มีพร้อมใช่พร้อมสระน้ำเลยครับ
สระน้ำมีรูปหัวใจด้วย
ใช่ครับสระน้ำมีรูปหัวใจด้วยครับ
ถ้าใครมีความรักนะคะสามารถที่จะจองแปลงสระน้ำรูปหัวใจด้านหลังได้เลยนะคะสามารถชมจากภาพมุมสูงด้านบนได้เลยค่ะ แล้วก็มีแปลงกี่ไร่อีกบ้างคะ
ก็จะมีหนึ่งไร่สองงานไร่ครึ่งอะครับ
หนึ่งไร่สองงานนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีแปลงสองร้อยตารางวา
สองร้อยตารางวาให้ผ่อนได้สี่สิบงวดเลยครับ
ผ่อนได้ถึงสี่สิบงวด
ใช่ครับ
ผ่อนยาวไปไหม
ราคา ไม่ยาวครับให้ลูกค้าสบายสบายผ่อนได้สบายสบายเลย
สำหรับมนุษย์เงินเดือนสามารถจับจองได้ง่ายๆเลย
ใช่ครับ ตอนนี้ราคายังจับต้องได้ครับราคาถือว่าไม่สูงครับ
เปิดเท่าไหร่คะไหนๆก็คุยเรื่องราคากันแล้ว
ราคาสองร้อยตารางวาผ่อนสี่สิบงวดคือรวมดอกเสร็จเรียบร้อยอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ
สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทแต่ว่าถ้าเกิดว่าดูคลิปแล้วถูกใจจริงๆคุยกันได้อีกหน้าแปลง
ครับ มามาคุยกันครับ มาคุยกัน ครับ มาหน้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 างานก็จะมาคุยกันได้ครับ
ใครที่ดูคลิปนี้นะคะอยากให้ดูคลิปให้จบนะคะจะได้ไม่ต้องเสียค่าน้ำมันรถมาเอง
ครับ
เพราะว่าช่างดำเนี่ย จ้างซาร่ามาเนี่ยเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศจริงๆเลยใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะเรามีถ่ายภาพมุมสูงแล้วก็สำหรับคนที่อยากดูภาพสามร้อยหกสิบองศานะคะสามารถกดลิงก์ดูใต้คลิปนี้เลยนะคะหรือว่าจะชมคลิปเต็มในช่อง YouTube หรือติดตามในเพจพาดูที่ก็ได้ค่ะ
แล้วก็ส่วนรอบนอกก็จะปักเสารั้วลวดหนามไว้เรียบร้อยครับ
รั้วลวดหนามนะคะมีกั้นขอบเขตเรียบร้อย
ครับก็จะ ครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะเริ่มใส่ล็อกกั้นกลางไว้ให้ครับ
เดี๋ยวกั้นกลางก็จะกั้น
ใช่ครับ
ลวดหนามเข้ามาให้ด้วยนะคะก็คือรั้วรอบขอบชิดเลย
ครับ คือราคาราคาที่ขายส่วนราคาที่ ที่เป็นราคาหนึ่งไร่สองงานนี่
ค่ะ
ราคาราคาเงินสดก็จะอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท
ต่อแปลงหรือต่อไร่คะ
ต่อต่อหนึ่งไร่ครับ
ต่อหนึ่งไร่นะคะ
ครับ
แล้วมีผ่อนด้วยไหมคะหนึ่งไร่
ต่อหนึ่งไร่ อ่าหนึ่งไร่มีผ่อนครับ
หนึ่งไร่สองงานอ๋อมีหนึ่งไร่ด้วยเหรอคะ
หนึ่งหนึ่งไร่ก็มีครับผมจะแบ่งแบ่งให้ผ่อนได้ครับ
หนึ่งไร่ก็มี ยังไงเดี๋ยวติดตามผังได้นะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นผังให้ดู
ครับ ครับหนึ่งหนึ่งไร่นี่ก็จะมีแค่สองแปลงเท่านั้นนะครับ
หนึ่งไร่มีแค่สองแปลงนะคะ
ใช่ครับ
ถ้ายังไงถ้าเกิดว่าสนใจพื้นที่ตรงนี้นะคะตำบลนิคมกระเสียว
ครับ
อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะเป็นที่ดินวิวเขาติดต่อช่างดำได้เบอร์ไหนคะ
อ่าศูนย์เก้าเจ็ดเก้าสองห้าหกห้าห้าเก้าครับ
มีเพจมีอะไรให้ติดตามไหม
อ่าที่ดินวิวเขาบายช่างดำครับ
ที่ดินวิวเขาใบช่างดำนะคะสามารถไปกดติดตามเพจแล้วก็ดูผลงาน
ครับ ครับ
ก่อนหน้านี้ของช่างดำได้ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันเกือบเกือบท้ายแปลงแล้ว
ใช่ครับ
พื้นที่ด้านข้างของเราเหมือนจะเป็นสวนยางไหมคะ
ใช่ครับจะเป็นส่วนยาง
สวนยางที่เขากรีด
พอพอเจ้าของเขาปล่อยแล้วครับตัวนี้เขาก็ไม่ได้มาทำประโยชน์อะไรแล้ว
อ๋อค่ะ
ครับ
ก็ที่ตรงนี้นะคะก็อยู่ในเขตชุมชนนะคะเป็นถนนลาดยางด้านหน้า
อ่าด้านหน้าปากซอยจะเป็นถนนลาดยาง
แล้วก็เข้ามาก็จะเป็นหินคุก
อ่าเข้ามาก็จะเป็นคอนกรีต คอนกรีต
อ่าเป็นคอนกรีตก่อน
ครับ
ค่ะแล้วก็มีหินคุกด้านใน
ครับ
แต่ว่าที่นี่นะคะซาร่าย้ำเลยรถเล็กสามารถขับเข้ามาได้สบายเลย ถึงจะเป็นถนนลูกรังนะคะ แต่ก็เข้ามาสบาย
ใช่ครับ
รถเก๋งรถเล็กรถอะไรเข้ามาได้หมดนะคะแล้วก็ที่นี่ติดเขาสวยๆเลย ติดเขามากๆภูเขาล้อมรอบนะคะ
ภูภูเขาล้อมรอบครับ ใช่ครับ
ถึงจะเข้ามาในซอยนะคะยิ่งเข้ามาในซอยยิ่งลึกนะเขาที่นี่
ครับใช่ครับ
เขาชัดมากเลยนะ
ใช่
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันแปลงท้ายที่ดิน
ใช่ครับ
มีสองแปลงนะคะ
ใช่ครับมีสองแปลง
สองไร่สองงาน
สองไร่สองงานครับ
แปลงนี้พิเศษมากๆนะคะติดลำรางสาธารณะด้วยนะคะ
เอ่อมีน้ำไหลอยู่เลยนะครับ
นี่เลย มีน้ำไหลด้านหลังนะคะ แล้วก็มีขุดสระใช่ไหมคะ
มีกุศลครับ
สำหรับแปลงที่เรายืนอยู่มีสระรูปหัวใจ
ครับมีสระรูปหัวใจอยู่ครับ
คิดอะไรกับเขาปะเนี่ย
อ๋อเปล่าเลยครับทำเพื่อ
อ้าวไม่ได้คิดเหรอ
เพื่อลูกค้าครับ
อ๋อทำไว้ให้ลูกค้านะคะไม่ได้ไม่ได้ทำไว้ให้ซาร่าใช่ไหม
<laughs> ครับ
<laughs> มีครับเบาๆด้วยแบบว่าครับแบบสุภาพมากสำหรับที่สองไร่สองงานนะคะก็มีทั้งหมดกี่แปลงคะ
อ่าส่งไร่ส่งงานก็จะมีส่งแปลงครับ
มีสองแปลงนะคะ
อ่าจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันก็มีสระเหมือนกัน
ติดถนนกว้างกี่เมตรคะ
อ่าถนนก็จะเป็น
สำหรับสองแปลงนี้
อ่าถนน
ร้อยกว่าเมตรเลย
อ่าหน้ากว้างก็จะอยู่เป็นร้อยเมตรครับร้อยร้อยเศษๆครับร้อยกว่า
ร้อยกว่าเมตรนะคะที่ดูในผังเนี่ยประมาณร้อยสิบเอ็ดเมตรเลยทีเดียวนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ถนนตรงกลางที่เราเห็นที่รถกำลังบดอัดนี้ยกเป็นสาธารณะไหมคะ
อ่ายกเป็นสาธารณะเลยครับ
ก็คืออบต.สามารถเข้ามาพัฒนาพื้นที่ได้
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำไมบางโครงการที่เปิดเป็นส่วนบุคคลแต่ว่าบางโครงการถึงเปิดเป็นสาธารณะคะช่างดำให้ความรู้กับท่านผู้ชมหน่อย
อ่า จริงแล้วตรงเนี้ยอ่าที่ผมทำอะทุกโครงการก็ส่วนมากก็จะยกเป็นสาธารณะทั้งหมดเลย
อืมทำไมเราถึงยกเป็นสาธารณะคะ
คือเรายกประโยชน์ให้กับทาง ต่อไปเราก็ยกให้ให้
ให้หลวงให้อบต.
อ่าให้เรียกให้เราต่อต่อต่อไปเขาได้มาดูแลต่อง่ายๆครับ
มาดูแลต่อ ถ้าเกิดว่ามีงบนะคะเขาก็สามารถที่จะพัฒนาต่อได้
ใช่ครับ ถูกครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะคนที่อยู่ในพื้นที่จะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน
ครับ ใช่ครับแต่อย่างน้อยนี่ก็คือ อ่าโครงการของผมเนี่ยจะใช้รถบดอัดซึ่งถนนก็จะ ได้ มาตรฐาน
มาตรฐาน
อ่ามาตรฐานหน่อยแข็งคือแน่นหน่อยครับ
ก็บางโครงการก็แค่โรยหินคลุกก็เสร็จเลย
ใช่ใช่ครับบางโครงการเขาก็ไม่มีหินคลุกด้วยซ้ำ
อ่า
ซึ่งโครงการของผมเองเนี่ยถนนกว้างแปดเมตรแล้วก็ใช้รถเกรดบดอัด
บดอัดเลย
คือยังดีเลยครับ
ถือว่าเป็นถนนที่มาตรฐาน
ที่ ใช่ครับเนี่ยเหมือนเหมือนได้เห็นภาพเลย
เสียตังค์ไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
<laughs> ครับ
หน้าใหญ่ว่างั้น
ก็ คือในการขายผมก็จะมีการดูแลย้อนหลังกับลูกค้าถึงลูกค้าเวลามาซื้อที่แล้วเนี่ยเอ่อต้องการจะขอบ้านเลขที่หรืออะไรเรื่องน้ำไม่ไหลเรื่องอะไรคือประสานทางผมได้เลยคือผมก็จะ
ประสานทางช่างดำได้เลย
ใช่ครับก็จะดูแลย้อนหลัง
ดูแลหลังการขายถ้าเกิดว่าสำหรับคนที่อยู่ต่างถิ่น
ใช่ครับ นะ
ซื้อไว้
ครับ
อยากมีที่ดินอยากมีบ้านส่วนตัวแต่ว่าไม่มีเวลาดูแล
บางคน ใช่ครับคือเขาก็จะฝากลูกค้าที่ซื้อกันก่อนเขาก็จะฝาก เอ่อหญ้าขึ้นก็ฝากช่างดำเอาคนงานมาตัดหญ้าให้หน่อยอะไรให้หน่อย
อ่าเรามีบริการดูแลหลังการขายปลูกต้นไม้ไว้มีคนรดน้ำให้
เรามีบริการดูดูแลให้อีกครับ ใช่ครับมีคนดูแลให้ครับ
ฝากเลี้ยงได้
ได้ครับ
เลี้ยงได้จริงป่ะ
<laughs> เลี้ยงต้นไม้นะครับ
<laughs> เลี้ยงต้นไม้นะคะโอเคเลี้ยงต้นไม้
ครับ
<laughs> สำหรับคนที่อยากมีที่ดินแล้วก็ไม่มีคนดูแลไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ก็คือให้ตัดไปได้เลย
ครับ ครับหลายๆคนก็เอ่อที่มาซื้อบางคนก็จะซื้อเก็บไว้เก็งกำไรแล้วก็ฝากขายก็ได้ครับ
ค่ะ เพราะว่าที่ดิน
คือแล้วตอนนี้ราคายังจับต้องได้เลยราคาก็จะ
หลักแสน
ใช่ครับราคาจะดีดตัวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะที่ก็จะมีน้อยลงน้อยลงครับ
ห้าปีย้อนหลังที่ผ่านมาราคาดีดขึ้นเยอะไหม
โอ้เยอะเลยครับ
ดีดขึ้นเยอะเลยใช่ไหมคะ
เยอะเลยห้าปีย้อนหลังมา ราคาดีดไปเกินแสนห้าขึ้นครับ
พี่ลาล่าย้ำเลยนะคะว่าการลงทุนกับที่ดินการออมกับที่ดินนะคะถือเป็นการลงทุนที่มั่นคงไหมช่างดำว่ามั่นคงกว่าอย่างอื่นไหม
คือ ผมว่าดีเลยนะครับ
เพราะว่าราคา
เพราะว่าไม่ ราคาไม่มีไม่มีลดลงครับ
ไม่มีตกนะคะ
ไม่มีตกครับ
เราซื้อรถยนต์นะคะผ่านไปสามปีห้าปีราคาถอย
ใช่ครับ
แต่ว่าซื้อที่ดินมีแต่จะขึ้นนะคะมีแต่จะเพิ่มขึ้น
ใช่ เพราะ ส่วนมากลูกค้าที่ไปซื้อไปดูที่เขาใหญ่แล้วกลับมาดูที่นี่ก็จะบอกว่าวิวที่นี่น้องๆเขาใหญ่เลยครับ
วิวชัดมากนี่ไง
ใช่ครับวิวชัดมากเลยดูภูเขาได้เลย
เขา นี่ขนาดเราถ่ายกันตอนนี้เกือบ สิบเอ็ดโมงนะคะยังมีหมอกอยู่เลย
ครับ ครับ
ตอนเช้าอากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะที่นี่
อ่าตอนนี้เริ่มเริ่มครับ ที่ผ่านมาเวลาถึงเวลาหน้าหนาวก็หนาวจริงครับที่นี่
ต้นพฤศจิกายนนะคะที่เราถ่ายกัน
ครับ
หนาวนะคะเมื่อเช้ามาเพราะว่าซาร่ามาทัน
ก็ อากาศเริ่มเย็นๆแล้วครับ
เกือบเกือบหกโมงเช้า
ครับ อากาศเริ่มจะเริ่มเย็น
โอเคก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับที่ดินวิวเขา
บายช่างดำ
บายช่างดำนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าสนใจฝากเบอร์ไว้อีกรอบนึงได้ไหมคะ
ได้เลยครับเบอร์เบอร์โทรศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สอง ห้า หก ห้า ห้า เก้าครับช่างดำครับ
เบอร์ช่างดำนะคะเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยใช่ไหมคะ
add ไลน์ได้เลยนะครับเบอร์นี้
ทั้งเบอร์ทั้ง ไอ ดี ไลน์นะคะใช้เบอร์เดียวกันค่ะ
ครับ ถ้าลูกค้าต้องการจะดูผังก็ add ไลน์ทักมาเดี๋ยวผมจะส่งผังให้ดูครับ
เดี๋ยวยังไงซาร่าจะขึ้นผังให้ดูในคลิปนี้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูฝั่งโน้นกันหน่อยไหม
ได้เลยครับ
เดี๋ยวก่อนเราจะไปดู
อีกแปลงนึง
ที่ดินอีกฝั่งหนึ่ง
ครับ
เรามาดูท่อประปาก่อนอันนี้คือประปาเมนใช่ไหมคะ
อ่าท่อประปาเมนครับตอนนี้
เป็นประปาหมู่บ้าน
อ่าผมกำลังจะเลิกใช้สองระบบผมก็ยังคิดอยู่ว่าผมตอกบ่อเสมอไว้หนึ่งหนึ่งหนึ่งลูกแล้วหนึ่งบ่อแล้ว
หนึ่งบ่อค่ะ
ก็จะเอาไว้ให้ลูกค้าได้เติม
ค่ะ
ได้เติมเข้าสระได้แต่ก็จะทำเป็นระบบเหมาจ่ายไปเลย
อืม
เป็นเดือนเดือนละหนึ่งร้อยใช้ไม่อั้นเลยครับ
ใช้ไม่อั้นเดือนละหนึ่งร้อยนะคะสามารถเปิดได้เลย
ใช้ไม่อั้นเลย ครับ เปิดได้เลยครับ
ซึ่งประปาหมู่บ้านก็มี
ประปาหมู่บ้านก็มี
แล้วไฟฟ้าล่ะคะ
ไฟฟ้าแล้วก็เดี๋ยวพอโฉนดแบ่งแยกเสร็จก็ขยายเขตเข้ามาแล้วครับ
อ่าสาเหตุที่ต้อง เอาไฟฟ้าเข้าที่หลังเพราะว่าทางตรงนี้ต้องยกเป็นสาธารณะก่อน
ถูกครับ
ใช่ไหมคะ
ถูกครับใช่ครับ
เพราะว่ามันจะง่ายต่อการที่เราจะเดินไฟฟ้าเข้ามานะคะ
ครับ
แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งสองไร่สองงานเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับสองไร่สองงานก็จะมีสระเหมือนกันเลย
มีสระเหมือนกันเลยแต่ว่าสระตรงนี้จะเป็นสี่เหลี่ยม
ครับ ครับ จะเป็นโค้งๆนิดๆครับน้ำเยอะครับ
น้ำเยอะนะคะเนี่ย อันนี้เป็นน้ำใต้ดินของที่นี่เหรอคะ
ครับน้ำเมื่อฝนตกเนี่ยครับ
อืมถือว่าน้ำดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
ที่แปลงนี้เหมาะสำหรับทำอะไรบ้างคะ
เอ่อ ทำพวกเกษตรได้อะไรได้ครับ
เกษตรผสมผสาน
ใช่ครับ
เกษตรพอเพียงสามารถที่จะทำได้นะคะหรือว่าจะสร้างบ้านพักตากอากาศก็เหมาะนะ
ใช่ครับ ใช่เหมาะครับ
สร้างแคมปิ้ง
เลย ได้หมดครับ
ลานกางเต็นท์เหมาะนะคะสำหรับที่แปลงนี้
ได้ครับเนี่ย ใช่ครับ
แล้วก็มาปลูกกระท่อม ก็น่าจะเหมาะนะ
ได้เลย จริงๆแล้วที่นี่ข้อดีที่นี่ก็เหมือนที่ผมบอกคลิปที่ผ่านมาก็จะปลูกผลไม้ได้กินหมดเลย
อ๋อก็คือดินเหมาะสำหรับปลูกผลไม้
อ๋อใช่ครับผลไม้ปลูกได้หมดเลยครับ
ปลูกอะไรได้บ้างคะที่นี่
อ๋อที่นี่ล่าสุดนี้ทุเรียนได้ขายกันแล้วครับเริ่มขายกันแล้วครับ
ก็คือทุเรียนนี่ดีมากที่นี่
ใช่ครับ เงาะมังคุดนี่เขาได้ได้กินมาประมาณไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีแล้วครับ
แต่ที่ไปสืบมาก็คือทุเรียนเนี่ยเหมาะสำหรับดินที่นี่มากๆหวานมาก
ใช่หอมหวานมันเลย
หอมหวานนะคะ ทุเรียนดีไม่ได้มีแค่เมืองจันทร์หรือว่าภาคใต้นะคะตอนนี้กำลังขยายมา
ต่อไป
ด่านช้าง
ต่อไปที่ด่านช้างน่าจะเยอะครับ
ที่ด่านช้างเยอะนะคะตอนนี้ก็ทำกันเยอะแล้ว
ใช่ครับ ใช่
มาจากซอยหนึ่งใต้
อ่า
แต่ละแปลงนี้อยู่ทิศไหนมั้งคะ
อ่า ถ้าถ้าเข้าซอยแล้วหันหน้าเข้าถนนโครงการนะครับ
ค่ะ
ส่วนทางด้านซ้ายมือ
ซ้ายมือนะคะ
จะอยู่ซ้ายมือจะอยู่ทิศเหนือ
แล้วก็ขวามือ
ซ้ายอ่าขวามือจะอยู่ทิศใต้
ทิศใต้นะคะ
ครับหันหน้าหันหน้าเข้าไปจะอยู่ทิศตะวันออกครับ
ทิศตะวันออกนะคะ แล้วก็ถนนซอยหนึ่งใต้
ใช่ ซอย
ซอยหนึ่งใต้ก็จะเป็นทิศตะวันตก
ทิศตะวันตกครับ
ที่เข้ามานะคะ
สวัสดีครับทุกท่าน เอฟ ซี พาดูที่เรากำลังพาทุกท่านสู่ซอยหนึ่งใต้ ตำบลนิคมกระเสียว อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี ไปสู่แปลงที่ดินสวยๆ หุบเขาล้อม สามร้อยหกสิบ องศา ที่ดินราคาไม่แพงนะครับ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทุกคนควรจะซื้อไว้เก็งกำไรนะครับ ใครที่มองหาพูลวิลล่า โรงแรม โฮมสเตย์ โฮมออฟฟิศ บ้านพักตากอากาศ หรือบ้านพักยามเกษียณ ก็เหมาะเป็นที่ดินที่มีอนาคต เรากำลังพาทุกท่านสู่ถนนลูกรัง ซึ่งเป็นถนนในชนบทของตำบลนิคมกระเสียว อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งถ้ากล่าวภาพรวมของอำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีก็มีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเขื่อนกระเสียว ท้ายเขื่อนกระเสียว อุทยานแห่งชาติพุเตย ปางอุ๋ง เขาตะเพินขี้ แล้วก็ยังไม่ได้กล่าวเยอะแยะเลยใน อำเภอด่านช้าง หรืออำเภอใกล้เคียง ซึ่งผมจะบอกว่าถ้าใครชอบ ความเป็นธรรมชาติ แหล่งท่องเที่ยว เชิงอนุรักษ์ เชิงธรรมชาติ แนะนำให้มาซื้อที่ดินในซอยหนึ่งใต้ ตำบลนิคมกระเสียว อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นที่ดินแบ่งขายที่ดีที่สุดในโลกณเวลานี้ ดำเนินการโดยช่างดำนะครับ เป็นผู้จัดใจดี ต่อรองราคาได้ แล้วก็มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี สามารถเข้าติดต่อและโทรสอบถามได้ทุกวันเวลาราชการ หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ได้หมดครับ เพราะว่าช่างดำแกเป็นคนพื้นที่ สามารถ support ได้ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นช่างดำ ต้นไม้ หาซื้อที่ไหนดี เอามาปลูกบ้าน บ้านนกดาว เอามาปลูกรั้วคาร์บอย ล้อมรั้ว รดน้ำต้นไม้ ก็สามารถคุยกับช่างดำได้ว่าต้องการจะหา ช่าง หาแรงงานฝีมือ หรือจะหา คนงานที่จะมาช่วยงานให้ลุล่วง เพราะว่าช่างดำแกเป็นคนพื้นที่ติดต่อได้เลย บรรยากาศดีไหมครับทุกคน เราพาทุกคนมาดู ผมกำลังบินด้วยโดรนความละเอียดสูง สี่ เค Mavic Air ทู เรากำลังจะลุ้นที่ว่าจะผ่านสายไฟได้สักกี่เส้นนะครับ มันก็ผ่านไปได้ด้วยดี อันนี้ก็กำลังผ่านรถน้ำ มันจะผ่านไปได้ไหม รถน้ำเป็นรถสิบล้อเลยนะครับ ขนาดใหญ่ มันก็ตรวจจับเซ็นเซอร์นะครับ เตือนติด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 นะครับ Mavic Air ทู รุ่นใหม่ล่าสุดก็เป็น Mavic Air ทรี แล้วนะครับ ก็น่าสนใจอยู่ว่าความละเอียดแล้วก็การบินซอฟต์แวร์เซ็นเซอร์รอบทิศทางนะครับ ก็ใหม่ล่าสุดของ ดี เจ ไอ ไปเราไปดูกัน ในซอยนี้นะครับก็มีที่ดินที่น่าสนใจหลายเจ้าหลายกิจการนะครับที่ยังขายกันอยู่นะครับก็ใครเข้ามาก็ดูได้นะครับทุกป้ายทุกโฆษณานะครับชอบใครก็ซื้อท่านนั้นนะครับเพราะว่าที่ดินในซอยนี้ผู้จัดแต่ละท่านก็ถือว่ามีคุณภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นของซ้ายขวานะครับก็ผ่านเข้ามาในซอยนี้ก็แวะเข้ามาดูได้นะไงก็ฝากที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับของผู้จัดใจดีนะครับของช่างดำ ดี เจ ไอ Mavic Air ทู ไม่สามารถผ่านต้นไม้ได้นะครับก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับมันก็ตรวจจับเซ็นเซอร์นะครับเตือนติ๊ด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 นะครับ Mavic Air ทู รุ่นใหม่ล่าสุดก็เป็น Mavic Air ทรี แล้วนะครับก็น่าสนใจอยู่ว่าความละเอียดแล้วก็การบินซอฟต์แวร์เซ็นเซอร์รอบทิศทางนะครับก็ใหม่ล่าสุดของ ดี เจ ไอ ไปเราไปดูกัน ในซอยนี้นะครับก็มีที่ดินที่น่าสนใจหลายเจ้าหลายกิจการนะครับที่ยังขายกันอยู่นะครับก็ใครเข้ามาก็ดูได้นะครับทุกป้ายทุกโฆษณานะครับชอบใครก็ซื้อท่านนั้นนะครับเพราะว่าที่ดินในซอยนี้ผู้จัดแต่ละท่านก็ถือว่ามีคุณภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นของซ้ายขวานะครับก็ผ่านเข้ามาในซอยนี้ก็แวะเข้ามาดูได้นะไงก็ฝากที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับของผู้จัดใจดีนะครับของช่างดำ ดี เจ ไอ Mavic Air ทู ไม่สามารถผ่านต้นไม้ได้นะครับก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ